สวัสดีค่ะ แพทที่ปรึกษาการขาย Benz BKK บางนา วันนี้แพทอยู่ที่งาน Mercedes-Benz StarFest 2024 รอบนี้เราอยู่กันที่ Central Plaza ลาดพร้าว งานแห่งดวงดาวที่ให้คุณได้มาสัมผัสกับ The New E-Class และอีกหลากหลายรุ่น ให้คุณได้เป็นเจ้าของและพร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่งานนี้ค่ะ รุ่นรถที่จัดแสดงในงาน ให้คุณได้มาสัมผัสคันจริง เริ่มต้นที่ E 350e AMG Dynamic GLC 350e 4MATIC Coupe AMG Dynamic E 300e AMG Dynamic GLS 450d 4MATIC AMG Dynamic EQS 450 Plus AMG Dynamic C 220d Avantgarde นอกจากนี้ยังมี Star Bar ที่มีเครื่องดื่มไว้คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ มีphoto booth ให้ถ่ายกันเก๋ๆ กับพื้นที่บูธสวยๆ แบบนี้เลย มาถึงแล้วอย่าลืมถามหาที่ปรึกษาการขายจาก Benz BKK บางนา แล้วพบกันที่งานนะคะ